เมื่อแสงอาทิตย์ทอดตัวลงบนผืนน้ำแห่งจังหวัดตรัง ในอีกมุมหนึ่งที่ไม่ใช่แค่เพียงความงามของทะเล คือที่ตั้งของชุมชนเล็กๆที่มีชื่อว่าบ้านท่าคลอง ตำบลลิพัง อำเภอปะเหลียน ที่นี่ไม่ใช่แค่หมู่บ้าน แต่คือบ้านของพี่น้องมุสลิมที่ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย มีวิถีชีวิตแบบพอเพียง และศรัทธาที่หยั่งรากลึกอยู่ในทุกการดำเนินชีวิต อัตลักษณ์ของบ้านท่าคลองนั้นชัดเจน คือการเป็นชุมชนมุสลิมที่สืบทอดวิถีชีวิตตามหลักศาสนา ทุกพิธีกรรมและความเชื่อล้วนเป็นแก่นแท้ที่หล่อหลอมจิตใจผู้คนให้ใช้ชีวิตอย่างสงบ เรียบง่าย และสอดคล้องกับธรรมชาติ วัฒนธรรมที่นี่คือ วิถีชนบทที่มีความอบอุ่นและเปี่ยมไปด้วยน้ำใจที่พร้อมจะต้อนรับผู้มาเยือน ท่ามกลางความสงบของชุมชน มีสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งที่เปรียบเสมือนสมบัติของบ้านท่าคลอง นั่นคือถ้ำเขาติง ซึ่งเป็นจุดเช็คอินที่ห้ามพลาด ถ้ำนี้ไม่ได้เป็นแค่โพรงหิน แต่คือแหล่งเรียนรู้ทางธรณีวิทยาที่ซ่อนอยู่ภายใน เพื่อให้นักเดินทางได้สัมผัสกับเสน่ห์ของชุมชนอย่างเต็มที่ ที่นี่มีโปรแกรมท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ที่น่าสนใจ เริ่มจากล่องเรือชมป่าโกงกาง ที่ให้คุณได้สัมผัสกับความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศ ได้เห็นต้นไม้ที่รากชอนไชยึดเกาะพื้นดินอย่างแข็งแกร่ง และได้ฟังเรื่องเล่าจากคนในพื้นที่อย่างเป็นกันเอง และอีกหนึ่งความพิเศษคือการได้ร่วมทำกิจกรรมกับชาวบ้าน ไม่ว่าจะเป็นการทำข้าวหลามในแบบฉบับโบราณ ที่ต้องใช้ใบตองห่อข้าวสารและใส่ลงไปในกระบอกไม้ไผ่ก่อนที่จะนำไปเผาไฟ ทำให้ได้ข้าวหลามที่หอมและมีรสชาติเป็นเอกลักษณ์ หรือจะเป็นการทำข้องใส่ปลา ซึ่งเป็นการสานเครื่องมือหาปลาจากต้นกระเพาะ เป็นภูมิปัญญาที่ถ่ายทอดจากบรรพบุรุษสู่คนรุ่นหลัง ให้คุณได้ลงมือทำและเข้าใจวิถีชีวิตพวกเขาอย่างลึกซึ้ง การเดินทางสู่บ้านท่าคลองจะไม่สมบูรณ์หากไม่ได้สัมผัสกับผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการยกระดับและพัฒนา เริ่มจากขนมดีซำ ขนมพื้นถิ่นที่มีรสชาติหอมหวาน หรือจะเป็นงานฝีมือที่แสดงถึงความประณีตอย่างผ้ามัดย้อม ที่มีลวดลายเป็นเอกลักษณ์ และงานเย็บปักถักร้อยที่บรรจงสร้างสรรค์ ทุกชิ้นล้วนสะท้อนถึงความตั้งใจและทักษะของคนในชุมชน บ้านท่าคลองคือบทสรุปของคำว่าความพอเพียงที่ยั่งยืน ที่นี่ทุกสิ่งล้วนเป็นไปตามจังหวะของธรรมชาติ ผู้คนอยู่รวมกันอย่างเข้าใจ และมอบความสุขง่ายๆผ่านรอยยิ้ม เป็นอีกหนึ่งชุมชนที่พร้อมจะมอบความทรงจำอันบริสุทธิ์ และรอคอยให้คุณกลับมาสัมผัสเสน่ห์ที่นี่อีกครั้ง